ช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นเพียงสื่อกลาง และแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซื้อแต่พอน้อย เล่นแต่พอเพียง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นที่ตัดสินใจ กดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ขอให้ได้เงินแสน กดติดตาม กด ซับสไครบ์ พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ได้รับเงินล้านนะครับ ครับก็มาดูของท่านแรกกันเลยนะครับ ครับท่านแรกนะครับก็เป็นของแอดเจมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ เด่นแปดรองนะครับสอง สี่ หกนะครับครับสามตัวนะครับที่ให้มานะครับ ก็มีแปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด สี่ สอง แปด สี่ สาม แปด สี่ สี่ แปด สี่ ห้านะครับแปด สี่ หก แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ แปด แปด สี่ เก้าครับ ครับก็รูดนะครับรูดแปด สี่นะครับครับศูนย์ถึงเก้าครับแล้วก็สองตัวนะครับบนล่างนะครับ ก็มีเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หกนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดบอลเพชรนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ ก็มีดังนี้นะครับห้า ห้า สอง ห้า ห้า สาม ห้า ห้า หก ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สาม ห้า สี่ หก เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ หก แปด ห้า สอง แปด ห้า สาม แปด ห้า หก แปด สี่ สอง แปด สี่ สาม แปด สี่ หกนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าแอดนิตินะครับแอดนิติแต่งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับแอดนิติของหนูน้ำสมายแอดนิติก็ไม่ได้ลงของหนูน้ำสมายให้นะครับแต่นี่ของหนูน้ำสมายนะครับครับงวดที่ผ่านมานะครับสามตัวโต๊ะนะครับก็ให้มาสาม แปด เก้านะครับก็ออกเก้า สาม แปดนะครับครับแต่มาดูงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนานะครับก็แอดนิติก็เอามาลงให้นะครับเอาของหนูน้ำสมายมาลงให้นะครับครับเลขก็มีดังนี้นะครับครับก็มีศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด สาม สี่ แปด สาม ห้า เจ็ด สาม หก หก สาม เจ็ด แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก สี่ หก แปด สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 แปด ห้า หก เจ็ด หก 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 นะครับ ครับก็นี้ก็ นิติเขาก็แอดนิติก็ไม่ได้เอามาลงให้นะครับแต่งวดนี้เอามาลงให้นะครับของหนูน้ำสมายนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์ช้างนะครับ ครับอาจารย์ช้างนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ สาม แปดนะครับสาม แปดแล้วงวดประจำวันที่สิบหกนะครับกุมภานะครับก็ให้เข้ามานะครับสาม ศูนย์นะครับก็ออกข้างบนนะครับ สาม แปดก็ออกข้างบนนะครับเอ่อสาม ศูนย์ก็ออกข้างบนนะครับสี่ ศูนย์ สามนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ครับอาจารย์ช้างให้เลขมานะครับเด่นห้ารองนะครับเลขรองก็มีเก้ากับศูนย์ สามตัวนะครับที่ให้มาก็มีห้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม แปด ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ ครับก็สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีห้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้า หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ แปดนะครับครับแล้วก็แจ้งว่าระวังเบอร์นะครับห้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตามให้อยู่ด้วยนะครับ ครับก็มาต่อกันที่คู่เงินคู่ทองเลยนะครับก็ มาแล้วครับก็เพิ่งเอามาลงนะครับแต่เห็นมานานแล้วครับก็กลัวจะเป็นของปลอมนะครับเพราะรูปแบบก็ต่างกันเลยนะครับสามงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นข้อมูลจริงนะครับก็เลยเอามาลงให้นะครับ ครับก็ของงวดนี้นะครับก็ให้มานะครับมีเจ็ด ห้ากับหก สองนะครับครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้ามาสองงวดติดเลยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของเม็ดเดียวนะครับ ครับเม็ดเดียวก็ให้เลขมานะครับ สี่ หนึ่ง หก สองตัวนะครับก็มีหนึ่ง หก หก หนึ่ง สี่ หก หก สี่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของช้างแดงนะครับ ช้างแดงก็ให้เลขมานะครับหวยพวงก็มีห้ามีสี่มีหนึ่งมีสองมีแปดนะครับ ครับสามตัวที่ให้มาก็มีห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองตัวนะครับห้า เจ็ด สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับและล่างนะครับก็ให้มานะครับหก หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของโอเคลอตเตอรี่นะครับครับโอเคลอตเตอรี่ก็สิบเลขคิดนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มีหก ห้า หก หก สอง เก้า สอง หนึ่ง หก สี่ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง สี่นะครับ ครับก็ มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ แอดศรเทพนะครับ เลขที่ให้มานะครับก็มีห้า สี่ สอง แปด ห้า สอง แปด สี่ สอง สองตัวนะครับ ห้า สอง สี่ สอง ห้า หก หก สี่ ห้า สี่ สี่ สาม หก สอง เจ็ด สี่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดหมวยหอมนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับบนนะครับสามแปดนะครับสามแปด ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับมีนาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่นบนนะครับสาม สองตัวบนนะครับเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง สามตัวนะครับสอง เก้า สาม สาม เก้า หนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ให้เลขเด่นล่างมานะครับก็มีสี่ หก สาม หกนะครับครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขปลดหนี้นะครับ เลขปลดหนี้ก็ให้เลขบนล่างมานะครับสามตัวที่ให้มาก็มีห้า เก้า สาม เจ็ด สี่ สาม สองตัวนะครับหก ห้า หก เจ็ดนะครับ ครับก็มาต่อกันที่บนไม่ต้องกลับนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ บนนะครับสี่ สาม สี่ หก ห้า เจ็ด สี่ แปด หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปดนะครับ ครับก็มาต่อกันที่ล่างไม่ต้องกลับนะครับล่างไม่ต้องกลับก็เลขล่างที่ให้มานะครับก็มีห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อ่าแอดหวยรัดนะครับหวยรัดนะครับแอดรัดนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับเก้าแปดนะครับให้ล่างก็ออกล่างนะครับเก้าแปดตรงๆเลยนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างก็นำเสนอท่านได้รับชมกันมาแล้วครับครับคำดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ครับก็หวยรัดนะครับแอดรัดนะครับก็ให้มานะครับ บนนะครับห้า สอง เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หก ห้า สี่ สอง หก ล่างนะครับสี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ แปด หก สี่ ห้า สาม นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ตามให้อยู่ด้วยนะครับ ครับก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับสื่อกลางการนำเสนอข้อมูลนะครับเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะครับและที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็ไม่สนับสนุนการพนันนะครับทุกรูปแบบเลยนะครับครับที่เป็นการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับและก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับมาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับทุกอาจารย์นะครับทุกสำนักนะครับ ต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับในการนำเสนอ นะครับครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มอบแนวทางดีๆนะครับให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่รับชมนะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับในงวดนี้และงวดหน้า และงวดต่อๆไปเลยนะครับครับแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับหรือคำติชมครับ ครับก็ อย่าลืมนะครับก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับครับเวลาดวงเปิดนะครับก็จะได้รับโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ